สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาคุณไปเปิดโลก เปิดใจ และเปิดมุมมองใหม่กับเรื่องราวที่หลายคนอาจไม่กล้าพูดถึง แต่กำลังเป็นกระแสทั่วโลกกับเทศกาลสวิงกิ้งที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ งานที่ใครหลายคนอาจมองด้วยสายตาสงสัย บางคนตัดสินทันทีว่าเป็นงานเซ็กส์หมู่หรือปาร์ตี้คนบาป แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นหลังประตูปิดนั้นมากกว่าเซ็กส์และลึกกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอน เอาละครับคุณผู้ชม ย้อนกลับไปที่เทศกาล Swingathon ครั้งที่ ห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม ที่หมู่บ้านออลลิงตัน เขตลิงคอนเชียร์ประเทศอังกฤษ งานนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน ใช่ครับ หนึ่งพัน คนจากหลากหลายมุมของประเทศ บางคนมาเป็นคู่ บางคนมาเดี่ยว บางคนมาในฐานะนักสำรวจ บางคนมาเติมเต็มความฝันทางเพศแบบไม่ต้องหลบซ่อน ก่อนเข้าร่วมงาน ผู้เข้าร่วมทุกคนต้องผ่านการยืนยันตัวตนอย่างเข้มงวด ตรวจสอบอายุ ความสมัครใจ และความเข้าใจในเงื่อนไขของกิจกรรมต่างๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ปาร์ตี้อย่างว่า แต่มันคือพิธีกรรมแห่งอิสรภาพทางเพศ ที่มีการวางระบบความปลอดภัยไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วน เสียงสะท้อนจาก เบบี้ เค โค้ชไลฟ์สไตล์ผู้จัดงาน เปิดเผยว่างานนี้คือพื้นที่ของการยินยอม การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา และการเคารพซึ่งกันและกัน ที่สำคัญคือทุกกิจกรรมถูกออกแบบให้เกิดขึ้นบนพื้นฐานของความสบายใจ ไม่ว่าใครจะเลือกเข้าร่วมหรือไม่ก็ตาม บรรยากาศภายในงานไม่ได้เร่าร้อนหรืออลหม่านอย่างที่หลายคนจินตนาการ แต่มันคือเมืองจำลองแห่งอิสรภาพ ที่ทุกคนสามารถเดินได้อย่างภาคภูมิใจในตัวเอง คุณจะเห็นเวิร์กช็อปเรื่องความเข้าใจเพศ การพูดคุยเรื่องพลังทางเพศ บูธศิลปะเรือนร่าง ดนตรี การเต้น และความสนุกที่ไม่จำกัดอยู่แค่เตียงนอน หนึ่งในกิจกรรมสุดไวรัลคือ Gush Bucket และ Cum Run ซึ่งแม้ชื่อจะฟังดูหวือหวา แต่มันคือเกมละลายพฤติกรรมที่ช่วยให้ผู้คนกล้าเปิดใจและยิ้มให้กันโดยไม่มีคำตัดสิน แถมยังมีการเล่นบิงโก จุกก้น คาราโอเกะที่นักร้องต้องร้องไปพร้อมกับเครื่องสั่น และกิจกรรมแนว บี ดี เอส เอ็ม อย่าง การมัดเชือกที่ปลอดภัยและน่าค้นหาอีกด้วย สิ่งที่ทำให้หลายคนอึ้งกว่านั้นคือ ห้องออจี้ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมมากกว่า สี่สิบ คนในเวลาเดียวกัน โดยมีกฎระเบียบที่ชัดเจน มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล และมีการแจกถุงยาง น้ำยาฆ่าเชื้อ และคำแนะนำด้านสุขอนามัยอย่างครบถ้วน แม้ภาพของงานจะเต็มไปด้วยความกล้าและความเปิดเผย แต่ความจริงก็คือ ผู้ร่วมงานหลายคนไม่ใช่คนสำส่อนหรือคลั่งเซ็กส์อย่างที่สังคมชอบตรีตา แต่พวกเขาคือบุคคลธรรมดาที่ต้องการเข้าใจตนเองมากขึ้น ต้องการเชื่อมโยงกับผู้อื่นในแบบที่เคารพกันอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่คือจิตใจ แน่นอนว่างานนี้ไม่ได้รอดพ้นจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้านในพื้นที่ บางคนแสดงความไม่พอใจ เพราะมองว่าเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมผิดศีลธรรม บ้างถึงกับประท้วงหน้าสถานที่จัดงาน แต่ทีมผู้จัดงานยืนยันว่า งานนี้ถูกกฎหมายและเน้นความยินยอมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการบังคับหรือการล่วงละเมิดใด ๆ คำว่า ethical non-monogamy หรือความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดเชิงจริยธรรม กลายเป็นจุดสนใจในการถกเถียง เพราะคนจำนวนมากยังเข้าใจผิด คิดว่าการไม่ผูกมัดคือการนอกใจหรือการไม่มีศีลธรรม แต่ในความเป็นจริง มันคือการตกลงกันอย่างชัดเจน การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และการมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างอิสรภาพกับความรับผิดชอบ เสียงของผู้หญิงหลายคนในงานนี้น่าสนใจมาก เพราะพวกเธอบอกว่า นี่คือพื้นที่ที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครแตะต้องได้ถ้าพวกเธอไม่อนุญาต และพวกเธอสามารถปฏิเสธได้โดยไม่ต้องกลัวจะโดนด่า โดนคุกคาม หรือโดนล่วงละเมิดแบบที่เกิดขึ้นในโลกภายนอก ที่น่าประทับใจคือ การสร้างความปลอดภัยเชิงจิตวิทยาให้ผู้เข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศ คนที่ผ่านประสบการณ์ไม่ดีมาก่อน หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทางเพศมาก่อน ทุกคนสามารถเข้าร่วมในระดับที่ตัวเองรู้สึกสบายใจ โดยไม่ถูกเร่งเร้าหรือกดดันใด ๆ คำพูดของเบบี้เคที่น่าจดจำคือ นี่ไม่ใช่งานเซ็กส์ แต่นี่คืองานเฉลิมฉลองอิสรภาพของการเป็นมนุษย์ คำพูดนี้ฟังดูง่ายๆ แต่สะเทือนใจคนที่เคยรู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่มีที่สำหรับตัวเอง เพราะที่นี่คือที่ที่ใครก็ตามจะเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ เทศกาลนี้อาจไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่สิ่งที่น่าคิดคือ เรากำลังอยู่ในยุคที่ต้องเรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินคนที่มีชีวิตต่างจากเรา ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่า โลกนี้ไม่ได้มีแค่ขาวดำ และความสุขของคนอื่นไม่ได้หมายความว่ามันจะทำร้ายเรา สุดท้ายแล้ว เทศกาล Swingathon คืองานที่กล้าหาญกล้าที่จะตั้งคำถามกับบรรทัดฐานเดิมๆ และกล้าที่จะให้มนุษย์เป็นมนุษย์ในแบบที่พวกเขาเลือกเอง แม้มันอาจดูแปลก ดูแรง หรือขัดกับค่านิยมของบางคน แต่อย่างน้อยมันก็คืองานที่สร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้กับคนที่โลกภายนอกไม่เคยยอมรับ และบางทีนั่นอาจเป็นสิ่งที่เราทุกคนตามหามาทั้งชีวิตครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเดือดครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับประเด็นร้อนครั้งหน้า สวัสดีครับ